สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลามาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา มารดาฉันอยู่แห่งไหน หรือจะตายในฝั่งคงคา สงสารนางเอื้อย กำพร้า รำเรียกหา
ปลาปลาปลาทำเลสวยงามมาก น้ำไหลบึก
ระวังนะจ๊ะพี่ เดี๋ยวโดนหนามเหยียบ
พี่ไม่กลัวหรอกน้อง
มาจับปลาทีไรได้ทีก็ได้ปลาบูแค่ตัวเดียว มากับมึงนี่นะ มันซวยจริงๆ
แต่เมื่อวานก็ได้ตั้งหลายตัวไม่ใช่เหรอจ๊ะพี่
มึงนี่เถียงคำไม่ตกฟากที่มากับน้องคณิถีได้ทีตั้งหลายตัวแน่
ปลาบูแค่ตัวเดียวปล่อยมันไปเถอะจ้ะ
แล้วมึงจะเอาอะไรกิน ตายตายได้กูดีแล้วมึง
อ้าวทำไมพ่อกลับมาคนเดียวล่ะจ๊ะ แม่คณิษฐาไปไหน
แม่เองมันไม่กลับมาหรอก มันหนีตามผู้ชายไปแล้ว
อุ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว เฮ้ยมันเกะกะขวางทางนั่นแหละรำคาญไป พี่จ๋าพี่จ๋าพี่เหนื่อยไหมจ๊ะเดี๋ยวขึ้นมากินน้ำกินท่าก่อนจ้ะฉันกับลูกนี่เตรียมมาให้เป็นอย่างดีเลยจ้า
ได้จากแม่คณิตถี
อุ๊ย รั่ว ฮ่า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 ไปหาแม่กันเถอะนะ แม่ แม่ทิ้งเอ้ยไปไหนละจ๊ะแม่
เอื้อย เอื้อย เอื้อยลูก ได้ยินเสียงแม่ไหมจ๊ะ
แม่ นั่นแม่ใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ นี่เสียงแม่เองลูก
เอ้าทำไมแม่กลายเป็นปลาบู่ทองได้ล่ะจ๊ะ
ก็พ่อของเจ้าโกรธแม่ที่อยากจะปล่อยปลาบู่ทองไป เพียงเพราะว่าสงสารมัน พ่อเจ้าโกรธก็เลยใช้ไม้ฟาดแม่ และผลักแม่ตกลงน้ำไป พระอินทร์ท่านสงสารแม่ ท่านก็เลยให้แม่เกิดมาเป็นปลาบู่ทอง เพื่อให้มาอยู่กับเอื้อยไงจ๊ะลูก
แม่จ๋าแม่จ๋าวันนี้เอื้อยเอารำมาให้แม่นะจ๊ะ แม่หิวไหมจ๊ะ
นั่นนั่นอี้เห็นไหมนางเอื้อยมันคุยกับปลาอยู่นั่นหรือว่านางเอื้อยมันคงเป็นบ้าไปแล้วนั่นคนบ้าที่ไหนจะคุยกับปลารู้เรื่อง
ใช่ใช่คุณอ้าย
หรือว่านางอธิษฐาจะเกิดใหม่เป็นปลาไหมจ๊ะพี่อาย
ใช่ใช่ฉันว่าเราไปพาแม่มาดูกันเถอะ แม่จ๋ามาดูนางเอื้อยสิแม่อ้ายเห็นมันคุยกับแม่มันจ้ะ
ใช่จ้ะแม่อี้ก็เห็น
โอ๊ยมันคงเป็นบ้าไปละมั้งลูก มันน่ะกูคิดว่าแม่มันใต้น้ำละสิ
เห็นไหมแม่อี้บอกแล้ว
ว้าย แม่ต้องหาทางกำจัดมันซะแล้วล่ะ อ๋อ แม่คิดออกแล้วลูก เดี๋ยวแม่นะจะไปจับปลาบู่ทองมาทำเป็นอาหารให้ลูกกิน เดี๋ยวแม่จะให้อ้ายปลอมตัวเป็นนางเอื้อยไปหลอกล่อให้แม่มึงขึ้นมา
เดี๋ยวนางเอื้อยมันจะไม่มาขัดขวางหรอคะ
โอ๊ยสารเน่สารเน่กูนี่คิดแผนกูไปหมดแล้ว มึงนะก็แค่ใช้มันไปทำอย่างอื่นสิ มันก็จะได้มาเห็นมึง มึงมันโง่โง่นี่เสือกเสือกเว้ย
อ้ายไม่อยากทำอ่ะแม่อ้ายเกลียดนางเอื้อยอ้ายไม่อยากเป็นมัน
อุ้ยเชื่อแม่แผนของแม่นะรับรองไม่พลาด
จริงเหรอแม่
จริงจ้า
อ้ายแต่งเป็นเอื้อยไปเรียกหาแม่อย่างที่เอื้อยทำตลอด ขนิษฐาคิดว่าเป็นเอื้อยก็เลยว่ายน้ำขึ้นมากินรำ ขนิษฐีเห็นเป็นตามแผนจึงรีบช้อนเอาปลาบู่ขึ้นมา เอื้อยร้องไห้รู้ถึงความจริงที่ขนิษฐีวางแผนนำปลาบู่มาทำอาหารแล้ว อยู่ๆก็สังเกตเห็นเกล็ดปลาที่เรือนครัว เอื้อยจึงคิดว่าเป็นเกล็ดปลาของแม่ตัวเอง จึงนำไปฝังแล้วอธิษฐานขอให้แม่เกิดเป็นต้นมะเขือ
ถ้านี่คือเกล็ดปลาของแม่จริง เอื้อขออธิษฐานให้แม่เกิดเป็นต้นมะเขือนะจ๊ะ
ด้วยพรของเทวดาก็เกิดต้นมะเขือเปราะงอกงามขึ้น นับแต่นั้นมาเอื้อยก็มีความสุข ได้มากราบไหว้และพูดคุยกับต้นมะเขือเปราะทุกวัน แต่โชคร้ายอ้ายก็มาแอบเห็น จึงไปบอกแม่ของตน ผู้เป็นแม่จึงสั่งให้หยาดถอนต้นมะเขือทิ้ง แล้วนำผลมาทาน หลังจากทานแล้วจึงโยนเม็ดมะเขือเปราะทิ้งไป เอื้อยเสียใจอย่างมาก นางจึงนำเม็ดมะเขือไปปลูกไว้ในป่า แล้วอธิษฐานขอให้เกิดเป็นต้นโพเพื่อที่จะให้นางมากราบไหว้บูชา และด้วยพรของเทวดา ต้นโพเงินต้นโพทองก็งอกงามขึ้นในบันดล
ต้นโพเงินโพทองนี้งามจริงๆ ข้าอยากได้กลับไปไว้ที่พระราชวัง
ได้พระเจ้าค่ะ
ได้พระเจ้าค่ะ
กราบทูลพระเจ้าค่ะ ต้นโพเงินโพทองที่พระองค์ประสงค์อยากได้นั้น ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้พระเจ้าค่ะ
ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เจ้าค่ะ
งั้นหรือ เป็นงั้นไปได้ งั้นเจ้าช่วยไปสอบหาว่าใครเป็นเจ้าของต้นโพเงินโพทองนี้
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยพระเจ้าเจ้าค่ะ
กราบทูลพระเจ้าค่ะ จากที่พระองค์ให้กระหม่อมไปสืบว่าใครเป็นเจ้าของต้นโพเงินโพทองนี้กระหม่อมได้เรื่องมาว่าแม่นางคนนี้เป็นเจ้าของต้นโพเงินโพทองพระเจ้าค่ะ
จริงงั้นหรือแม่นาง งั้นเจ้าช่วยพิสูจน์ให้ข้าเห็นเถิดว่าเจ้าเป็นเจ้าของต้นโพเงินโพทองนี้จริง โดยการที่เจ้าต้องเคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองนี้ให้ได้
เจ้าค่ะ ถ้าต้นโพเงินโพทองนี้เป็นแม่ของเอื้อยจริง ขอให้ต้นโพเงินโพทองนี้สามารถเคลื่อนย้ายได้
นางผู้นั้นเป็นใครลูกเต้าเหล่าใครหรือ
เป็นลูกของมหาเศรษฐีผู้หนึ่งพระเจ้าค่ะ
ข้าเริ่มสนใจในตัวนางแล้ว นางเป็นผู้มีพระคุณ มีรูปโฉมที่งาม มีอิทธิฤทธิ์ มีจิตใจเมตตากรุณา ข้าอยากได้นางมาเป็นพระมเหสี
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ
รับด้วยเกล้าพระเจ้าค่ะ กราบทูลพระเจ้าค่ะ กระหม่อมได้พานางมาแล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าสามารถเคลื่อนย้ายต้นโพเงินโพทองนั้นได้เยี่ยงไร ข้ามหัศจรรย์ใจยิ่งนัก
ต้นโพเงินโพทองต้นนั้นเป็นแม่ของเอื้อยเองเพคะ
จริงเหรอ งั้นเจ้าช่วยตอบคำถามของข้าหนึ่งอย่างได้หรือไม่ ในหัวใจของเจ้ามีใครอยู่หรือไม่
ไม่มีเพคะ
งั้นเจ้าช่วยมาเป็นพระมเหสีของข้าได้หรือไม่
ได้เพคะ
ต่อไปนี้ข้าจะไม่ให้ใครมารังแกเจ้าอีก ข้าสัญญา
สงสารแต่แม่ปลาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา นางเอื้อยเป็นลูกกำพร้า ถึงเวลามาร่อนรำร่อนแต่รำแก่เหลือแต่รำอ่อนเอารำมาร่อน ให้แก่แม่ปลา
แม่กูเด้เอาแม่
พี่
เอา
กูมาแม่กูมาที่สองเดี๋ยวแม่กูเนี่ยเออ
โอ้ยกูไปทันอยู่ดอก
หนึ่งสองสาม
แม่จ๋ามาดูนางเอื้อยสิแม่มันคุยกับแม่มันจ้ะ
อ้าวอะไรกันล่ะคะลูก มันน่ะมึงคิดว่าแม่มันใต้น้ำละสิ อีดอก
มันคุยกับแม่มันจ้ะ
ใช่แล้วแม่ อี้ก็เห็น
อ้าว มันน่ะก็คิดว่าแม่มันใต้น้ำละสิ
เห็นไหมแม่ อี้บอกแล้ว
เฮ้ยแม่ต้องหาทางกำจัดมันซะแล้ว อุ้ยเอาไม้ฉันเปล่าสันให้หลอกล่อแม่มันขึ้นมา
แล้วนางเอื้อยมันจะไม่มาเห็นมาขัดขวางหรอ
โอ๊ยมึงนี่สารเน่สารเน่เนาะเดี๋ยว
ไม่มาขัดขวางหรอคะ
โอ๊ยสารเน่สารเน่กูนี่คิดแผนกูไม่หมดแล้วมึงน่ะก็แค่ไปใช้มันไปทำอย่างอื่นมันก็จะรู้มึงอุ้ยมันเป็นสารโง่เนาะเดี๋ยวก็ตกคว่ำเลย
เอื้อยไม่อยากกูเสือ
เอออ่ะเออโอเค
อย่าเฝ้าสอมกัน อุ๊ยร่วง อุ๊ยร่วง
ทำไมพ่อกลับมาคนเดียวละจ๊ะ แม่คณิษฐาไปไหน
แม่เองมันหนีตามผู้ชายไปแล้ว มันไม่กลับมาหรอก
เว้ย มันเกะกะขวางทางอยู่นั่นแหละรำคาญ พี่จ๊ะพี่จ๊ะพี่เหนื่อยไหมจ๊ะเดี๋ยวขึ้นมากินน้ำพี่เว้ยมันเกะกะขวางทางอยู่นั่นแหละรำคาญ อุ้ยผมมาบังนะ
ได้จ้ะแม่คณิตถี
เดี๋ยวโดนหนามเหยียบ
พี่ไม่กลัวหรอกน้อง
สองสาม
ดีเลย
เงียบให้น้อยอย่าทาย
มึงนี่เถียงคำไม่ตกฟาก พี่ก็มากับน้อง ซ้อมซ้อมซ้อมถึงไม่อยู่นี่ซ้อม มันเพื่อเดียว
เดี๋ยวแล้วเราจะอะไรกิน เอาแต่ว่ามึงดึงเฮียอยู่หันเดียว เออ
บ่เป็นหยัง
บ่อยู่นี่นี่แม่ เอ้า น่ากลัว แล้วมึงจะเอาอะไรกิน ตายตายได้กูดีแล้วมึง
นี่ดามันลอยแน่นี่ดาพ่อแล้วมันลอยแน่ที่มี
เอาอย่างนี้วะ เอาไม่อย่างนี้วะ
หนึ่งสองสาม